สวัสดีครับ BTPremium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งกับ Nissan Teana ครับผมตารถครับ เมื่อตารถนะครับ ตัว Daylight นี่ครับจะทำงานทันทีนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดครับชุดโปรเจคเตอร์ bi บอก LED นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น B11 นะครับผม นี้เป็น LED ครับ ตัว Phoenix Pro Max 55 วัตต์นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่ครับ ก็ติดเป็นมุมแหวน BM ตายครับพร้อมกับ Devil Eye ตาสีน้ำเงินนะครับ สีฉ่ำๆเลยนะครับผม ขอทางครับ เมื่อเปิดขอทางครับ ก็จะติดเป็นไฟเลี้ยวแบบ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ turning นะครับ ปิดขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับเมื่อเปิดไฟต่ำครับโปรเจคเตอร์ จะทำงานทันทีครับ ส่วนตัว Devil Eye ครับจะตัดให้อัตโนมัติเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมแสงครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ ขอเราคมๆนะแสงเข้มๆครับ เปิดไปตรงนี้ระหว่างซอยครับ ชมแสงมาเป็นรถกันนะครับ ทางร้านครับมีร่องไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซบุ๊ก BD Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ